ถึงเราจะยุ่งแค่ไหนเราต้องมีเมนูทักทายกันใช่ไหมคะใครว่าใบเหลียงผัดไข่อย่างเดียวละคะหรือว่าแกงกับพริกแกงทางใต้อย่างเดียวละคะของพี่ปูก็มีพริกแกงภาคกลางเนี่ยนะคะแกงกะทิกับปลาเนี่ยนะคะง่ายๆแค่นี้เองมันจะไปยากอะไรคะไปทำกันเลยค่ะ และแล้วนะคะแกงกะทิใบเหลียงของพี่ปูก็มานะคะพี่ปูทำเมนูง่ายๆแต่น่ากินใช่ไหมล่ะหิวข้าวกันละสิยั่วน้ำลายกันซะหน่อยนะคะสำหรับแกงกะทิใบเหลียงนะคะวันนี้ไม่ใช่แกงกะทิใบยอนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้ดูคลิปสั้นๆของพี่ปูไปก่อนนะคะเพราะว่าพี่ปูยุ่งจริงๆเลยพี่ปูทำเมนูง่ายๆไว้ทักทายนะคะอันนี้ใบเหลียงนะคะถ้าใครไม่หั่นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะบ้านพี่ปูสวเยอะนะพี่ปูบอกแล้วพี่ปูก็ต้องหั่นช่วยนะคะหลังจากที่พี่ปูทานผัดไข่ไปแล้วนะคะที่บอกว่าไม่เคยทานเนี่ยนะคะปรากฏว่าใบของเขาความรู้สึกของพี่ปูคล้ายใบยอเลยนะคะคำว่าคล้ายใบยอนี่ไม่ได้หมายถึงว่ารสชาตินะคะหมายถึงเวลาเคี้ยวนะคะ ให้สัมผัสคล้ายๆใบยอบ้านพี่ปูนะพี่ปูว่าแต่ว่ารสชาติเขาไม่ขมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปูแกงกะทิเลยนะคะเอาแบบง่ายๆค่ะ พี่ปูมีปลาติดบ้านอยู่นิดหน่อยนะคะจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยคนบ้านพี่ปูเนี่ยนะคะเขาไม่ชอบมีก้างติดนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูก็ต้องเลาะก้างออกให้นะคะ แล้วนี่นะคะพริกแกงที่ทำไว้ให้แม่นะคะพี่ปูไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะเพราะว่าแกงกะทิอะไรลดได้พี่ปูก็ลดนะคะแต่ใครจะ ผัดกับน้ำมันก็ได้นะ พี่ปูใช้กะทิผัดกับพริกแกงนะคะที่หาติดบ้านไว้มีของติดบ้านอีกแล้วอายจังเลยนะคะติดอยู่ตลอดเวลานะคะสะดวกในการทำเวลาที่เราไม่มีเวลานะคะ <coughs> โอ้ยฉุนจังพริกแกงใต้พี่ปูก็ไม่มีนะคะพี่ปูก็แกงกะทิแบบภาคกลางนี่แหละค่ะ ปรุงรสสิคะรออะไรอยู่นะคะน้ำปลานะคะ น้ำตาลค่ะแกงกะทิก็ต้องตัดหวานหน่อยถูกไหมคะ ตัดหวานพอมีรสชาตินะคะไม่ใช่ตัดซะจนหวานเจี๊ยบโอ้ยพูดงั้นไม่ได้สิบางคนเขาอาจจะชอบหวานเจี๊ยบนะคะก็เป็นรสชาติที่ท่านผู้ชมชอบกันแล้วกันนะคะ รสชาติที่ชอบบางคนไม่รู้อีกว่าชอบแบบไหนลำบากใจจริงๆก็ชิมสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ เห็นสีอย่างนี้พี่ปูใช้พริกแกวนะคะพริกแกวแห้งแบบชนิดเผ็ดสุดขีดนะคะโอ้โห รสชาติลงตัว เดือดขนาดนี้เราอะไรคะใส่เนื้อปลาเข้าไปสิคะ เมื่อกี้พี่ปูเติมน้ำลงไปนะคะไม่ได้เติมกะทิทั้งหมดนะคะเพราะว่าปลาของพี่ปูเนี่ยนะคะแช่เย็นนะคะพี่ปูก็ใช้น้ำเนี่ยนะคะเคี่ยวเพื่อที่จะให้งวดสักหน่อยนะคะเดี๋ยวพอปลาสุกแล้วพี่ปูก็จะเติมกะทิส่วนที่เหลือนะคะ เมื่อปลาสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ใบเหลียงไปเลยนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ ปรุงแต่งหน้าตาเขาสักนิดนะคะ มันจะไปยากอะไรล่ะคะ แค่แกงกะทินะคะ พร้อมรบค่ะ พร้อมรบนะคะ พี่ปูปิดคลิปเลยไหมคะเนี่ยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ